สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทักทายจากเมืองรถม้าลำปางนะคะ นี่แต่นี่คือบ้านป้าแมวนะคะ ทุกคนพอฝนตกมาเมื่อวันซืนนี้นะคะ ครั้งที่สามค่ะ เมื่อวันซืนตกเวลาเท่าไหร่ป้าไม่รู้ เพราะมันมาตอนดึกนะคะท่านพิรุณ มันมาตอนดึกเพราะมันหลอกดาวมาหลายวันป้าเฝ้าทุกหัวค่ำนะคะ ทั้งลมทั้งฟ้าแต่ไม่มาท่านไม่มานะคะ พระพายท่านหอบไปหมด อืมพระพิรุณก็ต้องตามนะคะ แต่อยู่ๆกลางคืนก็มาเงียบกริบนะคะ เพราะว่า ป้าอยู่ในห้องเนาะมันก็ไม่ได้ยินค่ะทุกคน ตอนเช้ามาก็ยังไม่รู้นะคะ จนกระทั่งเดินเดินทางมาที่ตลาดถึงได้รู้ว่า อืม มีฝนนะคะ มีฝนนี่คือตลาดน้อยทุกคน มีทุกอย่างค่ะ แล้วป้าก็ได้หลายอย่างแล้วนะคะ เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ อาหารก็ราคาย่อมเยานะคะ อาหารถุง ยี่สิบบาท อาหารกล่อง สามสิบ สามสิบห้า นะคะ ข้าวมันไก่ก็ สามสิบห้า ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ สามสิบ นะคะ บะหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ข้าวผัด ราด ข้าวผัดต่างๆ แล้วก็ราดราดกะเพราราด ราดไข่ดาวด้วยนะคะ มีอาหารหนึ่งอย่างแล้วมีไข่ดาวอะไรเงี้ยนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ สามสิบห้า อาอาหารบ้านป้าไม่แพงนะคะ ทุกคน นี่เลยที่ป้ามาทุกวันเนาะทุกคนเนาะ ป้าจะมาทุกวันเลย ป้าต้องมาจ่ายของตรงนี้นะคะข้าวเหนียวที่อยู่ในกล่องสีแดงนะคะ ห่อละสิบบาท วันนี้ก็ได้ค่ะ ได้แกงหัวปลี ได้ตำมะหนุนคือสิ่งที่ป้าชอบทุกคนไม่ต้องทำนะคะ ปลอดสารค่ะ เอ่อพวกนี้นะคะ ไม่ต้องใส่สารเลยเขาก็จะอยู่ได้ นี่คือเจ้ามะม่วง <laughs> ที่ป้าซื้อเขานะคะ ออกกล้องไปแล้ว นี่นี่คือทางไปบ้านป้าที่รถเลี้ยวนะคะ แล้วนี่บ้านน้องสาวทุกคนที่ป้ามาประจำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอบตค่ะ อันนี้กศนนะคะ การศึกษา การศึกษาผู้ใหญ่เนาะการศึกษานอกสถานที่นะคะกศน ตรงนี้นะคะ สมัยก่อนป้าก็เคยไปสอนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ ป้าเคยไปสอนที่หนองแขมค่ะทุกคน นี่คือบ้านที่ป้ามานะคะ บ้านน้องสาวนะคะ นี่เลยค่ะลำปางบ้านป้า <clears throat> ทุกคน นี่คือแคชเชียร์นะคะ คิดเงินเก่งเก่งอายุเยอะแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็น ยิ้มหน่อยยาย <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์นะคะ เก่งมากทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ พัดลมอยู่ตัวหนึ่ง เวลาพัดลมร้อนตัวร้อนท่านก็จะหยุดนะคะ ท่านก็จะหยุดโดยปริยาย ป้ามามะม่วงทุกวันเลย ตอนนี้ป้ากินไม่ทันที่บอกนะคะ เต็มเลยทุกคน เห็นไหมของระยงระยางเลยนะคะ มีทุกอย่างทุกคนให้บอกนะคะ แม้แต่ถ่าน ไม้กวาดมีทุกอย่างทุกคน ตั้งศึกกระเบือยันเรือรบนะคะ ท่านเก่งด้วยนะคะ ตื่นตีสี่ทุกวันเลยค่ะ ไปสองตายายนะคะ ไปตลาดแล้วก็ไปซื้ออาหารมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา เดี๋ยวป้าก็จะ จะเข้าเข้าบ้านแล้วนะคะ ป้าก็มาประตูลับเนาะทุกคนเนาะ ป้าก็มาประตูลับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ